งานประเพณีต่างๆ ของภาคอีสานมีความเกี่ยวพันกับวิถีชีวิตของคนในภาคอีสานมาแต่ครั้งโบราณอย่างแนบแน่นที่เรียกว่า ฮีต 12 และประเพณีบุญบั้งไฟก็เป็นอีกประเพณีที่สำคัญของคนอีสานที่สืบทอดกันมาแต่ครั้งอดีต ซึ่งคนอีสานมีความผูกพัน เนื่องจากเป็นเครื่องมือในพิธีขอฝนที่ยิ่งใหญ่และเอิกเกริกที่สุดในบรรดาประเพณีขอฝนอย่างอื่นๆ จังหวัดยโสธรเป็นจังหวัดที่จัดงานประเพณีบุญบั้งไฟที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน มีขบวนแห่บั้งไฟยาวเหยียดหลายกิโลเมตร และถือเป็นบุญประเพณีประจำจังหวัดในทุกๆ ปี การทำบุญบั้งไฟมาจากความเชื่อของคนในภาคอีสานว่า เป็นการบูชาพญาแถน ซึ่งเป็นเทพเจ้าบนฟ้าที่ดลบันดาลให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล อันจะยังผลให้ข้าวปลาอาหารในท้องนาอุดมสมบูรณ์ ด้วยเหตุนี้เอง เมื่อถึงเดือน 6 หรือเดือนพฤษภาคมของทุกปี ก่อนจะมีการทำนา ชาวบ้านภาคอีสานจะพร้อมใจกันจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟขึ้น เพื่อขอฝนกับพญาแถนให้ตกต้องตามฤดูกาล สำหรับการเตรียมงาน เมื่อชาวบ้านตกลงกันแล้วว่าจะจัดบุญบั้งไฟในวันไหน ก็แบ่งงานกันเป็นกลุ่ม ซึ่งกลุ่มหนึ่งมีประมาณ 5-10 ครัวเรือน ทำบั้งไฟหนึ่งบั้ง โดยผู้ชายรับหน้าที่ทำบั้งไฟ ส่วนผู้หญิงรับหน้าที่เตรียมอาหารการกินต่างๆ และจำพวกขนมนมเนย โดยเฉพาะเหล้าสาโท ส่วนทางวัดและมัคคทายกจะรับผิดชอบในการบอกบุญไปยังหมู่บ้านอื่นๆ ที่จะมาร่วมงาน ชนิดของบั้งไฟมีด้วยกันอยู่สามแบบ ดังนี้ บั้งไฟหางเป็นแบบมาตรฐานที่นิยมทำกันทั่วไป เวลาจุดจะพุ่งขึ้นสูงมาก มีหลายขนาด บั้งไฟก่องข้าว รูปร่างคล้ายก่องข้าวเหนียว มีขาตั้งสามแฉก ลักษณะคล้ายจรวด บั้งไฟตะไล รูปร่างคล้ายกงจักร มีไม้ทำเป็นวงกลมครอบหัวท้ายของบั้งไฟ และนอกจากนี้ยังมีบั้งไฟอื่นๆ ที่แตกย่อยออกไปอีกหลายชนิด สำหรับบั้งไฟที่ชาวบ้านนิยมทำกันมากที่สุด คือ บั้งไฟหาง มีสามขนาด คือ 1. บั้งไฟฮ้อย ฮ้อยตรงกับภาษากลางว่า ร้อย เป็นขนาดเล็กที่สุด บรรจุดินปืนน้ำหนักไม่เกิน 11 กิโลกรัม 2. บั้งไฟหมื่น เป็นบั้งไฟขนาดกลาง บรรจุดินปืนหนัก 12 ถึง 119 กิโลกรัม 3. บั้งไฟแสน เป็นขนาดใหญ่ที่สุด บรรจุดินปืนหนัก 120 กิโลกรัมขึ้นไป ช่วงเวลาในการจัดงานบุญบั้งไฟ วันโฮมหรือวันรวม เป็นวันแรกของงาน ชาวบ้านจะจัดทำบุญเลี้ยงพระเพล ประมาณเวลา 15 นาฬิกาของวันโฮม ทางวัดจะตีกลองเป็นสัญญาณ บอกให้ทุกคุ้มนำบั้งไฟมารวมกันที่วัด แต่ละคุ้มจะมีการเอ้บั้งไฟ ซึ่งเป็นบั้งไฟตกแต่งสวยงาม ไม่สามารถจุดได้ เป็นการประกวดประชันกันเบื้องต้น มีการจัดขบวนแห่บั้งไฟ และในขณะที่แห่บั้งไฟ จะเซิงบั้งไฟไปพร้อมๆ กันด้วย วันจุด รุ่งเช้าของวันบุญบั้งไฟ ญาติโยมจะนำข้าวปลาอาหาร ทั้งขนมหวาน มาทำบุญตักบาตรร่วมกันที่วัด หลังจากพระฉันจังหันเสร็จแล้ว ก็จะนำบั้งไฟมารวมกันที่วัด แล้วนำไปจุดที่ค้างบั้งไฟ หรือลานสำหรับจุดบั้งไฟ ที่สำคัญ เวลาจุดต้องหันหัวบั้งไฟไปในทุ่งนา หรือหนองน้ำ เพื่อป้องกันอันตรายตามประเพณีโบราณ ก่อนจะมีการจุดบั้งไฟ ช่างบั้งไฟจะไหว้ครูก่อน เมื่อบั้งไฟขึ้นสู่ท้องฟ้า บั้งไฟคุ้มไหนหรือคณะไหนขึ้นสูง จะรัวกลองเสียงดัง เพื่อโห่ร้องระคนกับเสียงร้องรำทำเพลงด้วยความดีใจ ในทำนองเดียวกัน ถ้าบั้งไฟของใครจุดแล้วไม่ขึ้น เรียกว่าไม่ขยับเขยื้อนเลย หรือบั้งไฟแตก ภาษาบั้งไฟเรียกว่า บั้งไฟซุ คือการพ่นไฟออกมาแต่ไม่ขึ้น ช่างบั้งไฟจะถูกลงโทษด้วยการโยนโคลน ประเพณีบุญบั้งไฟ นอกจากจะเป็นการขอฝนต่อพญาแถน เพื่อให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลแล้ว ยังเป็นกุศโลบายเพื่อเสริมสร้างกำลังใจให้ชาวนาในการทำนาในแต่ละปีอีกด้วย ประเพณีบุญบั้งไฟ เป็นประเพณีที่โดดเด่นที่สุดของจังหวัดยโสธร ซึ่งควรอนุรักษ์ไว้ให้ชนรุ่นหลังได้ร่วมกันสืบสานต่อไป อย่างน้อยก็เป็นงานบุญที่ให้ความรื่นเริง และเป็นการรักษาเอกลักษณ์ของผู้คนในท้องถิ่นให้ได้ร่วมพบปะสังสรรค์กัน ทั้งยังแสดงถึงความงดงามของจิตใจที่มีต่อประเพณี และการทำบุญในพระพุทธศาสนา ก่อนจะลงมือทำนาทำไร่ หรือทำมาหาเลี้ยงชีพต่อไป